Let the darkness take control.
จัดกันอีกทีหนึ่งกิจกรรม อีก 20,000 นี่เติมไป อันนี้คือ ID นี่คือเติมไป 80,000 ละ อยู่ top เท่าไหร่อยู่ top 5แล้วอะ เป็นการไม่เสียเวลา ลุยกันเลยดีกว่า แต่ผมไม่ได้เปิดอันนี้ไว้วะ SVIP ไม่เป็นไรแต่วันนี้เอา5ดาวนะ ถ้าของ ID บอกว่า อยากได้5ดาวไม่ได้อยากได้4ดาวละ ลุย เดี๋ยวเปิดด้วย200ก่อนละกัน ไปก่อนเลย200แรกเราจะกดทีละ200ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว เหลือเศษเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยไปกดทีละ20ไล่ๆเก็บเอาเพราะว่าถ้าเกิดกด200หมดเลยนี่มัน เปลืองเกินว่ะ ไปลุย นี่ประเดิมมา5ตัวก่อนเลยวะให้ลุ้นบวก8มา โอเค ไป ยาวๆวันนี้ เฮ้ยเอาตั๋วมาหน่อยดิ ไป หนุ่มกรีดยางเลยเหรอเฮ้ย เกิน ไปหนึ่งโหแต่มันตกใบประมาณเท่าไหร่วะ 3,400 ประมาณ 3,400 เลยก็ถือว่าโอเคอยู่นะหรือเปล่าวะ นี่5ใบ เพราะว่าตอนล่าสุดที่เปิด ของอีกอันหนึ่งก็ไอ้4ดาวแม่งตกใบละ2 3 4 พันละ 3,000 กว่าๆละ แต่อันนี้มันก็ลุ้นน่ากลัวอยู่ไง6 ถึง 8แต่ผมว่าถ้าเติมเยอะๆไอ้นี่คุ้มกว่าวะเวลามานั่งคิดดูแล้วนะไอ้5ดาวมันดูคุ้มกว่า ตีมันดีกว่าไงถ้ามันมีลูกไฟวิ่งออกมาอะไรอย่างงี้มันได้ลุ้นว่ะผมว่านะ3ใบ จะเลยล่ะทีนี้ What the fuck? น้องท่านเก็บอีก ไป หวังตัวไหนเป็นพิเศษอ่ะ ไม่มีนะ ถ้าตัวผมไม่มีนะแต่ว่าเจ้าของ ID เขาอยากได้พวกตัวเมตา ซาวิดกอริสกาแล้วกันครับ อันนี้มี5ตัวละ กดจะ20แล้วกัน มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โหมันเปลืองจังวะเฮ้ย ไอชิบหาย เออสักทีสักที ไปเลย200นี่อ่ะมา7เลยว่ะโอเคอันนี้คือโอเคเลยนี่คือ perfect ว่ะ perfect score เลยว่ะถือว่าคุ้มอยู่นี้ 2,000 นะ ไปให้ไว ไป5ว่ะเนี่ยโหไม่สูตรไม่เข้าล็อกละ นี่คือไม่เข้าล็อก โอเค ผมมันได้เยอะอยู่นะไอใบ5ดาวอะผมว่า มา ขออีกใบนึง ละกันเพื่อนรีก่อนดิ อีกใบนึงให้มัน ฟื้นฟูสภาพจิตใจหน่อยวะ ได้6ว่ะโอเคโอเคเล่นลุ้นอยู่ วัด100ไปเลยดีกว่าปะ เนี่ย นะ100แล้วกันวัดเลย ตัวเดียวกับ100ฟรังก์หวังว่าจะไม่ใจร้ายจนเกินไป อะไรอ่ะเฮ้ย เอาแล้ว เขาเรียกว่าเลิกไม่ดีอย่างนี้ ผมแลกอีก1,000แล้วกัน กด100ทีนี่แหละ มันไม่มามึงก็ทุเรศเกินละเพื่อน มา ขออีกขอหน่อยเถอะวะ โอเคโอเคโอเคมาละ <laughs> มันมาละโอเค ก็เดี๋ยวดูกันว่า 20,000 บาท 21,000 อ่ะสองประมาณก็ 20,000 อ่ะจะได้เงินเองประมาณเท่าไหร่นะ เรามีอยู่1206
A few moments later.
อย่าลั่นมากอ่ะ มันจุดไม่อยู่ดิ อุ้ยเงินเอ็มโคตรเยอะเลยอ่ะ1378โอ้โหเฮ้ยตอนแรกเรามีเงินเอ็มเท่าไหร่นะ12เหรอเฮ้ยเงินเอ็มมันได้มาโอ้โห แสนกว่าเอ็มเลยเหรอ 170,000 เลยเฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย <laughs> มันมีของเก่าปะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีของเก่าแหละดูทรงแล้วนะ มันไม่น่าได้ถึงแสนกว่าแสน 20,000เนี่ยนะ ประเดิมรางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อเกินไป ขอลั่นๆหน่อยเถอะว่า8นี่ คันนาวาโล อันไหนที่มันเป็นเศษๆแบบบวก5อะไรอย่างงี้ได้ลุ้นหน่อยก็ให้มัน ดูดีขึ้นมาหน่อย นี่ลูกไฟมาก่อนเลยว่ะ โซเลสเหรอเอ้ยโซเลสไม่มี22นี่ป่ะ เยลอนนูเยสอะ 40,000M โอเค ถือว่าใช้ได้ว่ะใบนี้10 ใบอ่ะ10-20 ใบหน่อยเว้ย เห็นแล้วมันแบบแวะหน่อยวะ <laughs> โอ้โหผู้ปลอมอีกแล้ว โอ้โหผู้ปลอมมาอีกแล้ว บาเลซี่ล่ะ 4,000M ลูกุลิต ต้องมาแล้วว่ะ ขอแบบ พวกอะไรใช่ไหม โอ้โหผู้ปลอมมาแล้ว ชวายนี่ล่ะ 2,600โอ้โห เอาหน่อย มาเบิ่มๆเลยแต่ไอคอนใบนี้ไม่เคยได้ดีสักรอบหนึ่งสตอยคออีก1,000ถดถอยลงเรื่อยๆ ลูกุลิต ส่องไว้ โอ้โห จอร์ดเบส4จตุรเทพปะเนี่ยจอร์ดเบสชาบี้แล้วมั้งเนี่ย แต่ตัวไม่บั๊กหรอก แล้วคนพี่โทนี่ด้วยครับพี่50 ดาว พุสกัส 8,000M ดีขึ้นมานิดนึง ลูกไฟต้องมาก่อนป่ะตัวพวกนี้ ใบแรก ลูกไฟ เอ้ย โอ้มันเป็น LH ใช่ดิ อาซา 34,000ว่ะ ก็ถือว่าประเดิมได้สวยอยู่เปิดมา 3-4 หมื่นก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ฮัสเอเดนอาซา มัน อยากได้มากกว่านี้ไง ไปดวงกำลังมา โอ้โห เบนเตเก้โอ้ ชีวิต ลูกไฟโอ้โหเฮ้ย มันไปไวจังอะ มึงไปเร็วจังอะ โอ้โห จะเลอะละทีนี้ รูเบนดีอาร์ตบวก7 มีอะไรลั่นๆบ้างวะเนี่ย ทำไมมันไม่มีลูกไฟเลยอะเล่นทีเผลอดิ ไป โอ้โห <laughs> อาการหนัก โอ้โหผู้ปลอมอีก เอาเข้าไป แมนดี้ เซบียะเยลิว โอ้ ตาย 7,000M ไม่ใช่ลูกรักแบบน้องบอลใจเย็นใจเย็น พี่อาจจะลั่น นี่ไงล่ะ โอ้ธงชาติไม่ผ่านละ โอ้โห ใครวะเนี่ย โอคาฟอร์ <laughs> ใบที่สอง ลูกไฟมา โอ้โห จะเลยละทีนี้ ทาริสก้า เห็นแววละ โอ้โห ตามกันไป ดานี่อิง รอละ คือช็อตรอแล้วตอนนี้ เฮ้ย ลูกไฟ อาเจน CAM LOL ซะด้วย อุ้ย 130,000เลยเหรอ โลเซลโซ่อ่ะ เชี่ย บียาริวอ่ะ โอ้โห ได้อยู่ แบบนี้แตะ500,000 ล้านเลยเหรอ โอ้โห สาธุแล้วกันนะ เฮ้ย ลูกไฟว่ะ ใครอ่ะ โควาสิตเหรอ 70,000M ว่ะล่อน <laughs> นึกอยู่ ไม่ใช่หรอก นึกอยู่ ใครบ้างวะ ไอ้สอง ไป โอ้โห ผู้ปลอม ใครเนี่ย มีริโน่ โอ้โห ตายละกู ชีวิต ไม่คาดหวังแล้วกับไม่ผิดหวังครับ ลูกไฟ มา โอ้โห เหลือ3ใบแล้วนะเพื่อน คุ้มๆหน่อย ไป ลูกไฟมาก่อน อังกฤษ ซิตี้ใครวะแบ็คขวา วอลเกอร์ว่ะ 25,000 เอาจะหลุด ไอ้ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแสนโอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ตัวพรีเมียร์ไม่ออกเยอะอยู่ ไปเลยเล่นที่เผลอ แบน21 ยู มาแน่ นี่ EBS ด้วยมาดิอังกฤษ โอ้โหโกมาเลยมึง <laughs> ใคร โจฮาร์ดโอ้ตายกูว่าตาย เลิก เลิก <laughs> อะไรอ่ะ ดีๆหน่อย เฮ้ย ฝรั่งเศส CB บาเยิร์น ลูคัสเฮอร์นันเดส 160,000โอเคโอเคโอเค <laughs> กูรอดตายแล้ว <laughs> โอ้ โอเค โอเค ฝรั่งเศสมาเหอะวะขอร้องละ ขอเทนได้ไหมอะเทนนะเทนผมรู้สึกแบบ ผมว่าผมต้องได้เทนสักใบหนึ่งวะ105 <laughs> มา พร้อมละ ฝรั่งเศส โอ้โหมึงไปเม็กซิโกแล้วแจกใครอ่ะ เอาโอ้โหอาวาเลสโอ้ <laughs> ตัวละ40,000ชีวิตโอ้โห โอ้ ไปท้านะ มา หุย โอ้โหซินเชนโก้แน่เลยอ่ะโอ้ตายกูว่าตาย115 44,000โอ้เลิก หัวร้อนว่ะ ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้20,000 บาทก็ได้ประมาณเท่าไหร่ เอาแค่การ์ดก็นี่200,000นี่ก็200,000ประมาณ500,000กว่าๆประมาณนั้นนะครับผมไม่รู้คิดถูกป่ะนะ ประมาณตีสักประมาณ500,000แล้วกันการ์ดนะก็ได้จากการ์ดก็ประมาณ500,000เองก็บวกเงินในเกมผมไม่รู้ว่าเงินในเกมตอนแรกมันมีอยู่หรือเปล่าถ้ามันไม่มีอยู่ก็เงินในเกมมันดูเยอะๆแบบผิดปกติไง20,000แม่งได้เงินในเกมมา170,000อ่ะ ถ้างั้นแม่งกลายเป็นเราได้ประมาณ700,000 M อ่ะ20,000 บาทก็ ตีไปประมาณนั้นแล้วกัน ก็ขอบคุณเจ้าของไอดีมากครับของหมอสนะไอดีที่ให้มาเปิด20,000 บาท